รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอ ฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอ รักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขน แฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี เมืองไทยดีดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมืองไทยดีดีวันนี้พีทพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานธรรมเขานาในหลวงค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่หมู่ที่ แปด บ้านต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าที่นี่นะคะมีชื่อเสียงมากๆ ไม่ว่าใครก็ตามมาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ต้องได้มาเช็คอินที่นี่ มีรูปกลับบ้านติดไม้ติดมือกันไปแน่นอนนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือมีวิวมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้พีชก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาดูกันนะคะ ว่าอุทยานธรรมเขานาในหลวงทั้ง ห้า ยอดตอนนี้นะคะ แต่ละยอดเนี่ยมีความสวยงามแบบไหน มีวิวทิวทัศน์ยังไง แล้วก็มีอะไรให้เราขึ้นไปสักการะกันบ้างค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหนนั้นติดตามได้ในวันนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและด้านหลังพีตรงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ถ้าคุณผู้ชมมาถึงที่อุทยานธรรมเขานาในหลวง ห้ามพลาดที่จะมาเช็คอินตรงนี้ค่ะ เป็นซุ้มประตูทางเข้าอุทยานธรรมเขานาในหลวงค่ะ โดยเขามีชื่อซุ้มประตูด้วยนะคะ ชื่อว่าพุทธาวดีเจดีย์เก้ายอดค่ะ ที่ว่าชื่อพุทธาวดีเจดีย์เก้ายอดนะคะ เพราะว่า ด้านบนสุดเลยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นเป็นเจดีย์ประธานหนึ่งองค์นะคะแล้วก็จะเห็นเจดีย์ลูกขนาบข้างข้างละสี่องค์นะคะรวมทั้งหมดก็เก้าองค์พอดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยซุ้มประตูนี้นะคะคือใหญ่มากถ้าเทียบกับตัวพีชนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า ซุ้มประตูเนี่ยสูงไม่น้อยกว่าสี่เมตรนะคะแล้วก็กว้างไม่น้อยกว่าสี่เมตรค่ะสร้างด้วยอิฐแดงนะคะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ซุ้มประตูนี้นะคะไฮไลท์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคุณผู้ชมถ้ามาช่วงเช้าๆเนี่ยด้านหลังตรงนี้คือทิศตะวันออกนะคะคุณผู้ชมดังนั้นถ้าคุณผู้ชมมาถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ขึ้นคุณผู้ชมก็จะได้ภาพตอนที่พระอาทิตย์กำลังสาดเข้ามาเป็นแสงสวยๆนะคะแล้วก็มีตัวเราอยู่หน้าซุ้มประตูคือขอบอกเลยว่าเป็นภาพที่ต้องได้ลง ไอ จี ลง Facebook นะคะแต่คุณผู้ชมมาถึงที่นี่อย่าลืมนะคะอีกหนึ่งจุดที่ต้องห้ามพลาดมาเช็คอินเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ อุทยานธรรมเขานาในหลวงแห่งนี้ก่อร่างสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลต้นยวนค่ะที่ต่างมาร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันก่อสร้างธรรมสถานแห่งนี้ แล้วไม่ใช่แค่แรงงานจากชาวบ้านนะคะพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีก็มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยค่ะ โดยทุกคนที่นี่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือเพื่อสร้างถวายเป็นพุทธบูชาโดยไม่รับค่าแรงใดๆเลยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นอุทยานธรรมที่สร้างด้วยใจอย่างแท้จริงเลยนะคะ นี่ถ้าไม่บอกว่าชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมานะ คิดว่ามืออาชีพมาสร้างเลยล่ะค่ะเพราะว่าสวยจริงๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะเจดีย์ด้านหลังของพีชนะคะเป็นเจดีย์องค์แรกของอุทยานธรรมเขานาในหลวงเลยค่ะโดยเจดีย์องค์นี้นะคะสร้างขึ้นด้วยแรงกายแรงใจของชาวบ้านทุกคนนะคะรวมถึงพระสงฆ์และก็แม่ชีของที่นี่ด้วยนะคะเพื่อที่จะสร้างเป็นพุทธบูชาให้กับอุทยานธรรมเขานาในหลวงค่ะ โดยเจดีย์องค์แรกองค์ที่หนึ่งองค์นี้นะคะมีชื่อว่าเจดีย์ร้อยยอดพระธาตุพันองค์ค่ะที่มาของชื่อนี้เนื่องจากว่าด้านบนนะคะจะมีเจดีย์สีทององค์ใหญ่หนึ่งองค์และจะมีเจดีย์องค์เล็กๆล้อมรอบนะคะอีกเก้าสิบเก้าองค์ค่ะรวมถึงจะมีพระธาตุพันรอบเจดีย์อีกหนึ่งครั้งนะคะจึงได้ชื่อว่าเจดีย์ร้อยยอดพระธาตุพันองค์ค่ะน่าเสียดายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจริงๆพีชตั้งใจจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปแต่ณตอนนี้นะคะบันไดทางขึ้นไม่มีค่ะคุณผู้ชมหายไปแล้วเนื่องจากว่าเขากำลังที่จะบูรณะเจดีย์องค์นี้ใหม่นะคะดังนั้นวันนี้เจดีย์องค์ที่หนึ่งเราก็จะไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณทางขึ้นของเจดีย์องค์ที่สองแล้วนะคะชื่อว่าพุทธศิลาวดีค่ะคุณผู้ชมโดยตั้งแต่ทางขึ้นไปเลยนะคะเนี่ยบริเวณลานที่พีชยืนอยู่ก่อนบันไดขึ้นไปทั้งหมดเราจะเห็นเลยว่าเป็นศิลาแลงตั้งแต่ด้านล่างเลยนะคะแล้วจากที่พีชหาข้อมูลมาด้านบนก็เป็นศิลาแลงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นองค์เจดีย์แล้วก็บริเวณโดยรอบก็ตกแต่งด้วยศิลาแลงทั้งหมดเลยนะคะ ต้องสวยแน่ๆเลยคุณผู้ชมแต่ว่าจะสวยขนาดไหนนั้น ไปดูด้วยตาตัวเองค่ะไป คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงยอดของเจดีย์องค์ที่สองแล้วนะคะโดยเดินขึ้นมาสูงจากพื้นดินกว่าสามร้อยเมตรค่ะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่พีชจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของเจดีย์องค์ที่สองนะคะจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆนิดนึงว่าเมื่อก่อนนี้นะคะสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าของกรุงรัตนโกสินทร์นะคะท่านได้ประทานพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ให้กับอุทยานธรรมเขานาในทั้งหมดทั้งสิ้นเก้าองค์ด้วยกันค่ะดังนั้นที่นี่นะคะเขาก็เลยมีกำหนดการที่จะสร้างเจดีย์ทั้งหมดถึงเก้าองค์เพื่อที่จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะเอาไว้เจดีย์หนึ่งก็จะมีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุหนึ่งองค์ไว้นั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและจากยอดที่สองนี้นะคะ มองลงไปเราสามารถเห็นเจดีย์องค์ที่หนึ่งได้ด้วยค่ะ เจดีย์ร้อยยอดพระธาตุพันองค์ค่ะ เจดีย์พุทธศิลาวดีองค์ที่สององค์นี้นะคะคุณผู้ชมสร้างขึ้นด้วยศิลาแลง คือพูดเลยว่าทั้งเจดีย์แล้วก็บริเวณโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นศิลาแลงที่มาจากแหล่งศิลาแลงธรรมชาติก็คือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยองค์พุทธศิลาวดีองค์นี้นะคะ ด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ และมีเจดีย์เล็กๆรายล้อมอยู่ด้านในอีก สามสิบเก้า องค์ด้วยกันค่ะ โดยบรรยากาศโดยรอบของที่นี่นะคะ ก็ตกแต่งด้วยโอ้โหมีต้นไม้มีบ่อน้ำร่มรื่นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแนะนำว่าถ้าขึ้นมาช่วงเช้าวิวที่นี่จะสวยและก็น่าถ่ายรูปมากๆเลยทีเดียวค่ะ และจากยอดที่สองพุทธศิลาวดีองค์นี้นะคะพี่จะพาคุณผู้ชมไปชมความงามของเจดีย์องค์ที่สามชื่อว่าพุทธราชาวดีค่ะจะสวยงามขนาดไหนนั้นไปกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือเจดีย์องค์ที่สามนะคะชื่อว่าพุทธราชาวดีค่ะทำไมถึงชื่อพุทธราชาวดีก็เพราะว่าเจดีย์องค์นี้นะคะสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าของพวกเราปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ แล้วโดยบริเวณของเจดีย์องค์นี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าทั้งหมดเลยเนี่ยสร้างขึ้นด้วยสีขาวล้วนล้วนจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็บริเวณโดยรอบขององค์เจดีย์นะคะ ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปค่ะ พระพุทธรูปเนี่ยก็จะประดิษฐานชั้นละ สี่สิบ องค์นะคะ รวมแล้ว สาม ชั้นก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์เลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ บริเวณของโดยรอบขององค์เจดีย์นะคะ ก็จะมีเสาสีขาวขนาดใหญ่เนี่ยหลายๆเสาเลย คือเหมือนว่าสร้างให้เสมือนกับยอดเจดีย์จำลองอะค่ะ แล้วก็ประดับด้วยหงส์สีทองสวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เจดีย์องค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์เจดีย์นะคะ ที่พิดว่าคุณผู้ชมควรได้ขึ้นมาถ่ายรูปบนนี้สักครั้งหนึ่ง แล้วก็ควรที่จะได้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุสักครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้นะคะ พีชพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณทางขึ้นไปเจดีย์ยอดที่สี่กับยอดที่ห้าค่ะ เจดีย์ยอดที่สี่นะคะ ก็คือพุทธนครกลางหาว และเจดีย์ยอดที่ห้านะคะ พระมหาพุทธพันองค์ค่ะ โดยใช้ทางขึ้นทางเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพีชพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมกันเลยว่าข้างบนนั้นนะคะ เจดีย์ยอดที่สี่และยอดที่ห้าจะสวยงามแบบที่เรารอคอยหรือเปล่านะคะ ไปเลย ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ถึงยอดที่สี่แล้วนะคะยอดนี้อย่างที่บอกไปชื่อพุทธนครกลางหาวนะคะคุณผู้ชมโดยที่มาที่ไปของยอดนี้นะคะก็เนื่องจากท่านพระอาจารย์สมพงษ์วชิรปัญโยนะคะท่านเจ้าอาวาสของอุทยานธรรมเขานาในหลวงนี่แหละท่านได้ไปธุดงค์ที่ประเทศพม่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะท่านได้ไปเจอกับเจดีย์ที่เรียงรายอยู่บนภูเขา ท่านก็รู้สึกว่าเปรียบเสมือนนครกลางหาวเลยท่านก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็เลยนำมาสร้างนะคะเป็นยอดที่สี่ยอดนี้ชื่อว่าพุทธนครกลางหาวนั่นเองค่ะ โดยเจดีย์พุทธนครกลางหาวยอดนี้นะคะมีการสร้างแบบโบราณประยุกต์นะคะหลายสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นสมัยอยุธยาสุโขทัยหรือศรีวิชัยนะคะโดยนำเอาโครงสร้างหลักๆที่โดดเด่นของแต่ละยุคสมัยมาปรับใช้ค่ะและเจดีย์พุทธนครกลางหาวองค์นี้นะคะด้านบนเนี่ยประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปด้านล่างนะคะเป็นรอยพระพุทธบาทที่คณะพระสงฆ์แม่ชีแล้วก็ชาวบ้านที่ขึ้นมาสร้างพุทธนครกลางหาวเนี่ยไปเจอโดยบังเอิญค่ะคุณผู้ชมค่ะดังนั้นที่นี่ยอดนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมมากราบไหว้สักการะรอยพระพุทธบาทแล้วก็คุณผู้ชมก็จะได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทุกๆยอดของเจดีย์ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่พาขึ้นไปชมด้านบนเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะและจากยอดที่สี่พุทธนครกลางหาวของเราตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินไปยอดที่ห้าคือมหาพุทธพันองค์ค่ะโดยทางไปของเรานะคะลงจากยอดที่สี่นิดเดียวเราก็จะผ่านสะพานเชื่อมซึ่งบริเวณสะพานตรงนี้ก็รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นะคะร่มรื่นมากๆเลยเดี๋ยวพอเราข้ามไปเสร็จปุ๊บขึ้นบันไดไปอีกนิดเดียวก็จะถึงเจดีย์ยอดที่ห้าพุทธมหาพันองค์แล้วค่ะไปเลย ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พิชพาคุณผู้ชมขึ้นมาถึงยอดที่ห้าซึ่งเป็นยอดสุดท้ายในปัจจุบันนี้นะคะในอนาคตก็อาจจะมียอดที่หก เจ็ด แปด เก้าอยู่แล้วเพราะว่าทางอุทยานธรรมเขานาในหลวงเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างถึงเก้ายอดด้วยกันแต่ว่าก็ก่อสร้างเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็แล้วเสร็จมาห้ายอดด้วยกันนะคะโดยยอดนี้ค่ะมีชื่อว่าพุทธสหัสวดีหรือพระมหาพุทธพันองค์ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนที่พีชขึ้นมาถึงเนี่ยคือต้องบอกว่าคือสวยมากๆคุณผู้ชมแล้วก็คือว้าวมากนะคะเพราะว่าบริเวณยอดของเจดีย์องค์นี้นะคะประดับตกแต่งไปด้วยอิฐแดงหรือว่าที่เราเรียกว่าอิฐแดงมอญทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านในตรงกลางของเจดีย์นะคะก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยรอบของพระบรมสารีริกธาตุนะคะก็จะมีเป็นพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่โดยรอบนะคะและด้านบนยอดองค์เจดีย์นะคะก็ยังมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดอีกด้วยค่ะโดยบริเวณโดยรอบขององค์เจดีย์นะคะแต่ละมุมก็จะมีการตกแต่งประดับด้วยระฆังทั้งสี่มุมเลยค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่ายอดนี้นี่คือสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมและที่สำคัญถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะขึ้นมาสักการะนะคะพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็อยากที่จะดูวิวแบบสวยที่สุดยอดนี้คือสวยที่สุดค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าสูงที่สุดแล้วนะคะแล้วก็สามารถเห็นวิวโดยรอบของอุทยานธรรมเขานาในหลวงทั้งหมดค่ะเห็นทุกยอดเลยเมื่อกี้ที่เราขึ้นมานะคะจะเป็นยอดที่สอง สาม สี่หรือแม้กระทั่งยอดที่หนึ่งที่ขึ้นไปไม่ได้นะคะมองจากบนนี้เห็นหมดเลยทุกยอดนะคะคุณผู้ชมดังนั้นยอดนี้เป็นอีกหนึ่งยอดที่แนะนำให้มานะคะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเลือกได้แบบยอดเดียวอะไรเงี้ยแล้วอยากเห็นให้ทุกๆองค์เจดีย์นะคะก็เรียนเชิญมายอดที่ห้าได้เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเดินดูโดยรอบกันนะคะ
และนอกเหนือจากที่นี่ก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายนะคะ โซนทะเล โซนภูเขา สุราษฎร์ธานีมีให้คุณผู้ชมมาท่องเที่ยวอีกเยอะค่ะ และวันนี้พีทและรายการเมืองไทยดีๆก็หมดเวลาลงแล้ว ครั้งหน้าพีทจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆอะไร ก็ต้องติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้พีทและทีมงานหมดเวลาลงแล้ว ขอลาไปก่อนพร้อมกับภาพสวยๆของอุทยานธรรมเขานาในหลวงค่ะ สวัสดีค่ะ